สนับสนุนโดย Aquavis เครื่องดื่มผสมวิตามินซีและซิงค์ดื่มทุกวัน ดีทุกวัน ฉลองครบรอบ 50 ปีเนชั่น Happy Shopping ยกขบวนสินค้ามามอบส่วนลดสูงสุดกว่า 85%วันนี้ถึง 31 กรกฎาคมนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการเนชั่นกรองข่าวค่ะ วันนี้พุธที่ 21 กรกฎาคม 2564 อยู่กับเรา2คนนะคะ พี่เบิ้มประชาไทยแล้วก็มิวกนิกาค่ะ
ครับ ฮะ เรารอดมาวันจันทร์เราก็รอด
ค่ะ
อังคารเราก็รอด
ค่ะ
วันนี้วันพุธ
วันพุธน่าจะยังรอดอยู่ค่ะ
เราก็รอดนะฮะ
ค่ะ
รอลุ้นอีกวันต่อวัน <laughs> พฤหัสศุกร์เราจะรอดหรือเปล่านะครับก่อนที่จะไปดูข่าวอื่นๆครับคุณผู้ชมครับนะฮะมีข่าวดีมาฝากจาก
ค่ะ
Happy Shopping เช่นเคยครับ
ใช่ค่ะ ถ้าใครอยากรอดอย่างที่เราพูดกันเมื่อสักครู่นะคะ ดูแลส่งเสริมสุขภาพร่างกายของตนเองให้เข้มแข็งคุณผู้ชมคะ มีโปรโมชั่นดีๆจาก Happy Shopping มาฝากติดตามรายละเอียดได้เลยค่ะ
ช่วงนี้ Happy Shopping มีสิ่งดีๆ มานำเสนอเพื่อเป็นตัวช่วยในการดูแลสุขภาพให้กับคุณผู้ชม และคนในครอบครัวที่คุณห่วงใยให้ปลอดภัยและมีสุขภาพที่ดี ขอแนะนำสินค้าเสริมภูมิคุ้มกันสร้างสุขภาพดีค่ะ เริ่มกันที่กาแฟเพื่อสุขภาพอาลาบลิส ที่รวม 3 ราชาแห่งสมุนไพรจากธรรมชาติ ทั้งเช่าโสม เห็ดหลินจือ ผสานกับไฟโตสเตอรอล หวานน้อย ดื่มง่าย รสชาติละมุนลงตัว เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟรสชาติเข้มข้น หอมละมุน และรักษาสุขภาพร่างกายอยู่เสมอ สั่งซื้อวันนี้ 3 กล่องแถม 1 กล่อง รับเพิ่มฟรีอีก 1 กล่องเพียง 990 บาท และสำหรับใครที่กำลังหาสมุนไพรที่มีประโยชน์มาดูแลตัวเอง ขอแนะนำโคดิเพอร์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสมุนไพร 6 ชนิด ทำจากสมุนไพร 100%ไม่ว่าจะเป็นขิง ว่านหางจระเข้ ชะเอม เห็ดหลินจือใบหม่อน และเจียวกู้หลาน สั่งซื้อวันนี้ 2 กล่องแถมฟรี 1 กล่องเพียง 999 บาท มาเสริมภูมิคุ้มกันกันต่อ กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากเห็ด 5 ชนิด ตราเมดิคัสมัชรูมที่นำเห็ด 5 ชนิดมารวมกันทำให้สรรพคุณที่ได้จะเสริมซึ่งกันและกัน สร้างภูมิคุ้มกันและบำรุงร่างกาย สั่งซื้อวันนี้ 2 กล่องแถมฟรี 2 กล่องเพียง 1,290 บาท ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเบนจาออยบีโพลิสประกอบด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ อย่างโพรโพลิสที่ได้จากผิวของรังผึ้งและคาโมไมล์ที่มีส่วนช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย และยังมีน้ำมันงาม่อนและซีบัคทอนอีกด้วย สั่งซื้อวันนี้ 2 ขวดแถมฟรี 1 ขวดเพียง 1,390 บาท มาบำรุงร่างกายกันต่อด้วยบอนแบกเครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปสูตร 100% จากถ้ำธรรมชาติ ที่คัดสรรจากแหล่งถ้ำธรรมชาติ ผ่านกระบวนการผลิตที่สะอาดถูกสุขลักษณะ ไม่เจือสีไม่ใช่วัตถุกันเสีย ดูแลสุขภาพได้อย่างลงตัว สั่งซื้อวันนี้ขนาด 42 มิลลิลิตร 3 กล่องแถมฟรีทันทีอีก 2 กล่องเพียง 1,350 บาทเท่านั้น สามารถโทรสั่งซื้อได้ที่ 021132222 หรือจะสะดวกสั่งสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์เพียงสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่นี้ หรือจะช็อปผ่านไลน์ได้ที่ @happy_shopping ก็ได้นะคะ
ครับอยู่บ้านก็สามารถที่จะช้อปปิ้งได้
ใช่ค่ะ
นะฮะทีนี้วันนี้รายการเนชั่นกรองข่าวของเราครับคุณผู้ชมน้องมิวฮะเราจะมานำเสนอนะฮะภาษาอังกฤษวันละคำ
ค่ะ ว่า